ในโครงการ ถัดไป นะครับเราก็ต้องดูครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อเราไม่เปลี่ยนเราเปลี่ยนจากการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเติมเม็ดเงินก้อนใหญ่ก้อนเดียวเป็นก้อนที่เป็นระดับ เล็กลงมาสัดส่วนหนึ่งนะครับ การดูจังหวะให้เหมาะสมในการกระตุ้นเพื่อให้มันเกิด ripple effect เนี่ยก็คือการการเกิดระลอกคลื่นที่มีความเหมาะสมในการกระตุ้นนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญรวมถึงการที่รัฐบาลเข้ามาใหม่มันก็มีกลไกต่างๆที่ต้องเดินหน้าอย่างเช่นเรื่องของการตั้งคณะกรรมการนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีต้องแต่งตั้งนะครับเมื่อแต่งตั้งมาแล้วก็จะมาดูเม็ดเงินที่มีอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าล้านบาทรวมกับกระบวนการในการที่จะต้องรอการเดินหน้าของโครงการนะครับประเด็นแรกเลยก็คือเราจะปิดการลงทะเบียนกลุ่มแรกเนี่ยยืนยันเหมือนเดิมนะครับวันที่สิบห้านี้ นะครับคือกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนยอดตอนนี้ผมเข้าใจว่าสามสิบสองล้านเศษละนะครับคนที่มาลงทะเบียนอยู่ในระบบนะครับ หลังจากนั้น เรายังไม่ลงทะเบียนวันที่สิบหกครับต้องเรียนฝากไปทางพี่น้องประชาชนนะครับเพราะอยากจะให้การจ่ายเงินในรอบแรกมันจบก่อนนะครับเราจะมาชี้แจงอีกทีนะครับอาจจะเป็นกลางเดือนนี้อาจจะเป็นปลายเดือนนะครับระบบพร้อมหมดทุกอย่างนะครับในการลงทะเบียนกลุ่ม non smartphone นะครับระบบพร้อมแบงค์พร้อมนะครับ แบงค์ที่เป็นผู้ดำเนินการพร้อมนะครับเพราะเราใช้ธนาคารของรัฐก็คือออมสินธกส ธอสนะครับ แต่ว่าจังหวะเวลาเนี่ยถ้าไปทำพร้อมกับการที่เงินลงเนี่ยมันจะเกิดความสับสนนะครับก็มีข้อเสนอแนะมาบอกว่าจริงๆก็ยังรอได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่เริ่มการลงทะเบียนในกลุ่ม non smartphone ในวันที่สิบหกนี้นะครับก็เลื่อนไปสักไม่น่านานนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมีเมื่อมีการลงทะเบียนกลุ่ม non smartphone เสร็จนะครับ ข้อดีคือกลุ่มที่เป็นเรียกว่า non smartphone คือผู้ที่ไม่ได้มีโทรศัพท์มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับ โดยมากก็จะเป็นกลุ่มที่ เป็นกลุ่มเปราะบาง นะครับก็จะมีคนคาดว่าจะมีคนลงทะเบียนในกลุ่มหลังไม่มากเท่าไหร่นะครับลดลงนะครับเราเห็นยอดทั้งหมดแล้วเราจะบริหารจัดการได้ครับว่าสุดท้ายเราจะสามารถเดินหน้าโครงการนี้ ได้อย่างไรต่อไปแต่ต้องเรียนอย่างนี้ครับด้วยเรียนเรียนในเบื้องต้นก่อน นะครับเมื่อเราได้ตัวเลขทั้งหมดแล้วมันจะเป็นสามสิบสอง สามสิบห้าเท่าไหร่ก็ตามสี่สิบล้านคนนะครับเราจะต้องหักเอากลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบางที่มาลงทะเบียนด้วยซึ่งจะมีความซ้ำซ้อนอยู่บางส่วนอาจจะประมาณแปดล้านสิบล้านคนเนี่ยออกไปเพื่อไม่ให้มีการได้รับเงินสองครั้งนะครับก็จะดึงเอากลุ่มนี้ออกเหลือยอดเท่าไหร่เราก็มาดูเม็ดเงินที่มีอยู่ในมือและบริหารจัดการตามความเหมาะสมซึ่งอย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เรียนต่อสภาผู้แทนราษฎร ต่อรัฐสภาวันเมื่อวานนะครับ เราดูหลายเรื่องครับ อันนี้เป็นเม็ดเงินสำหรับการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ เราก็ต้องดูในความ จำเป็นอื่นๆ ซึ่งมีข้อสังเกตจากสมาชิกรัฐสภาจำนวนมาก โดยเฉพาะในเรื่องของการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปทำโครงการเกี่ยวกับการ upskill reskill แรงงานทุกประเภท เกี่ยวกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนอุตสาหกรรมให้เป็นอุตสาหกรรมแห่งอนาคตนะครับ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็จะไปดูในรายละเอียดเพื่อให้มีความเหมาะสมที่สุด แล้วก็คงจะได้มาเรียนแจ้งกับพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของเรื่องของระบบนะครับ ถามว่าทันไหมในเรื่องของปีนี้นะครับ delay นิดหน่อยนะครับ delay นิดหน่อยจากที่เคยคาดการณ์อย่างแรก เพราะอะไรเพราะว่ามีการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลนะครับ เรื่องของการเชื่อมระบบ Open Loop เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องเรียนว่าเดือนกว่าๆเนี่ยมันกลายเป็น ช่วงที่มันมันเป็น period ที่มันทำอะไรไม่ได้นักนะครับ หลังจากนี้เราก็จะเดินหน้าต่อในเรื่องของการเชื่อมระบบอะไรต่างๆ เพื่อให้มันเกิดความสมบูรณ์ ทั้งเรื่องของ Open Loop ทั้งเรื่องของ Blockchain ทั้งเรื่องของคำว่า Wallet ยังอยู่นะครับ อยู่หมด นะครับ เราก็มีกลไกที่จะเดินหน้าไอ้ตัวระบบ payment system เนี่ยให้มีความสมบูรณ์ ซึ่งคาดว่าช่วงต้นปีก็เสร็จครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาดูระยะเวลาที่มีความเหมาะสมอีกที แล้วคงมาชี้แจงกันให้ให้ทราบ สอง ก็คือเรื่องของการทดสอบระบบนะครับ เรายืนยันนะครับว่าต้องทดสอบให้มันมั่นใจที่สุดนะครับ จะผิดพลาดไม่ได้เลย เพราะมันเป็นเรื่องที่เป็นโครงการขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นโครงการที่พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมเยอะมากนะครับ เราก็ต้องทำให้ระบบเนี่ยมันมีความมั่นใจ จะต้องทำ sandbox ไหม จะต้องให้ใครตรวจบ้างมาตรวจให้หมดครับ มาตรวจกันให้เต็มที่เลยนะครับ เป็นเป็นข้อดีกับเรานะครับ เราก็ต้องการเห็นอย่างนั้นนะครับ เมื่อระบบพร้อมทุกอย่างพร้อมนะครับ เม็ดเงินพร้อมเราก็จะเดินหน้าโครงการ หากสามารถที่จะจัดสรรได้ภายในปีเดียวก็ดำเนินการครับ หากไม่ได้เราก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าแนวความคิดในปัจจุบันนะครับ จากข้อสังเกตของท่านสมาชิกสภาที่มีการอภิปรายด้วยนะครับ เราจะไม่เร่งเครื่องทางการคลังจนเกินความเหมาะสม อันนี้ต้องบอกต้องบอกเลยนะครับ หมายความว่าที่เขาห่วงกันว่าเอ๊ะแล้วเราจะไปเอางบประมาณจากทางนู้นทางนี้มารวมกันเพื่อให้เดินได้เนี่ยนะครับ เราอาจจะไม่ทำขนาดนั้นนะครับ ที่มีข้อห่วงใยว่าจะไปตัดงบกลางมาไหมเก้าหมื่นแสนหนึ่ง คงไม่ดำเนินการอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าเราดูจำนวนก่อนนะครับ เราดูจำนวนให้ชัดเจน หลังจากนั้นเราดูความเหมาะสม แต่อย่างไรก็ตามโครงการนี้เรา สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้ทุกอย่าง อย่างแรกก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะปัจจุบันทันด่วนปลายเดือนนี้ อย่างที่สองการกระตุ้นเศรษฐกิจในระลอกถัดๆไป สองเราสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ในเรื่องของการทำโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัล คือเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตเพราะเรามีการทำในกลุ่มถัดไปเนี่ยในระบบที่เป็น Wallet นะครับ ก็จะสามารถสร้างความคุ้นชินให้กับพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ให้เข้าสู่พื้นฐานของการ ของโครงสร้างทางเศรษฐกิจดิจิทัลเราประสบความสำเร็จในเรื่องของการที่ทำให้แอปทางรัฐทางรัฐเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่พี่น้องประชาชนเข้ามาใช้งานวันนี้พี่น้องประชาชนเริ่มมีความคุ้นชินกับแอปกลางตัวนี้แล้วก็เห็นแล้วว่าฟังก์ชันที่มันมีอยู่ปัจจุบันทำอะไรได้บ้างในอนาคตมันจะสามารถบริการพี่น้องประชาชนได้อย่างกว้างขวางได้อย่างมากขึ้นเพียงไรนะครับเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยก็ถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์ได้ในที่สุด สุดท้ายปลายทางนะครับก็แน่นอนครับเราได้ทั้งเรื่องของ wallet เราได้ทั้งเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจและเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่ถึงมือพี่น้องประชาชนทุกคนที่ได้ลงทะเบียน
ท่านครับหมายหมายความว่าสามสิบกว่าล้านคนเนี่ยถ้าพูดนี่ชัดเลยคือต้องรอความหวังปีหน้าถูกต้องไหมครับ
เงินมีแล้วส่วนหนึ่งไงครับเรามี หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านแล้ว
แต่คือหมายว่าเราต้องการจ่ายพร้อมกันทั้งระบบทั้งหมดเลยก็คือต้องรอปีหน้า
นะครับ ปีหน้าไหมปีหน้าครับปีหน้า
ปีหน้า
ไตรมาสแรกของปีหน้านี่ได้ไหม
อย่ากำหนดเวลาแบบเดิมเลยเดี๋ยวต้องมานั่งถามกันทุกอาทิตย์อีก
อ่าแล้ว
หมายความว่า
<laughs> เดี๋ยวจะมาชี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ต้องมีคำตอบที่ชัดเจนออกมาแต่ว่าให้เวลากับมันนิดนึงครับ
มันติดแนวโน้มเนี่ยอาจจะอาจจะเป็นไปได้ว่า คือหลังจากที่จ่ายเงินให้กลุ่มเปราะบางเสร็จสิ้นภายในเดือนนี้อะเสร็จไปแล้วเนี่ยต้องรอให้เงินจาก สิบสี่ ล้านคนเนี่ยหมุนเวียนลงระบบก่อนแล้ว
ถูกต้องครับเราก็ต้องให้
ก้อนสองก็จะจ่ายให้กับกลุ่มคนทั่วไปที่เหลืออีก
คือหลักคิดในการกระตุ้นเศรษฐกิจมันก็มีหลายรูปแบบ หนึ่งคือเราก็เคยโดนท้วงติงจำได้จำได้ไหมครับที่บอกว่าการทำการทำแบบ one time ก็คือใส่ก้อนใหญ่เข้าไปตูมเดียวเนี่ยนะครับมันจะเกิดคลื่นลูกใหญ่แต่มันไม่เกิด ในระยะยาวคือมันไม่ prolong คือมันไม่ไม่เกิดแรงเหวี่ยงทางเศรษฐกิจในระยะยาวซึ่งเราก็คิดนะครับแล้วเราก็ต้องหากลไกอื่นเข้าไปเสริมแต่ในขณะเดียวกันเมื่อรูปแบบเปลี่ยนกลไกในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ให้เป็นระลอกก็คือมีแรงเสริมส่งระลอกแรกลงไปมีระยะเวลาเว้นที่มีความเหมาะสมคือเงินนี้เข้าไปมีผลในเศรษฐกิจแล้วเติมก้อนถัดไปเพื่อให้มันมีลูกคลื่นต่อเพื่อเสริมส่งจาก ระลอกแรกให้มันเกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจที่ต่อเนื่องและมีผลกระทบที่มากขึ้นนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทาง กระทรวงการคลังเอง ทางผู้กำหนดนโยบายเองต้องมาคิดให้รอบคอบว่า จุดที่เหมาะสมคือตรงไหน
ก็จะบอกว่าเฟสสองรอก่อนให้เฟสแรกใช้เงินให้หมดก่อน ถูกต้องไหม
มันก็ไม่ได้กำหนดขนาดนั้นแต่ว่าก็ระยะเวลาหนึ่งครับก็ต้องมีมีมีระยะเวลาที่เหมาะสม
ท่านท่านครับเรา
ครับก็ก็ให้ใช้ให้หมดก็ได้ครับพูดงั้นก็ได้ไม่เสียหาย
แล้วสรุปว่าเฟสสองเนี่ยจะไม่มีแบบที่ท่านภูมิธรรมเคยให้แนวคิดว่าจ่ายห้าพันเป็นเงินสดอีกห้าพันดิจิตอลวอลเล็ตตรงนี้คือจบแล้วใช่ไหมครับอย่างนี้ ถ้าพูดให้ชัด
พูดชัดไม่ได้เพราะว่าอย่างที่ได้บอกรอตัวเลขสุดท้ายก่อน พอการลงทะเบียนเสร็จสิ้นมีการตรวจสอบสิทธิ์ทั้งหมด เรารู้ยอด ตอนหน้าบริหารจัดการได้ก็จะมาบอกให้ฟังว่าสุดท้ายมันมียอดเท่าไหร่นะครับ ยอดไม่มากเกิดมันจบแค่นี้นะ เกิดจบ สามสิบสอง ล้านคน ผมก็เชื่อว่าเราสามารถทำอาจจะอาจจะทำครั้งเดียวจบก็ได้ นะครับ แต่ถ้ามีคนลงทะเบียนมาเพิ่มเติม ซึ่งก็เป็นสิ่งดีเพราะว่าคนให้ความร่วมมือกับการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ เราก็อาจจะต้องมาพิจารณาให้ความเหมาะสมต่อไป
หนึ่งหมื่นบาทที่ที่แจก ชุดแรกก่อนที่ออกมาเนี่ยเขาไปกดมาหนึ่งหมื่นบาทก้อนเดียวเลยได้ไหมคะ
ได้ครับ เพราะว่าเป็นเงินสดอยู่ในบัญชีท่านครับ
เออจะมีการเพิ่มกลุ่มผู้สูงอายุด้วยไหมคะหรือว่ารวมอยู่ในกลุ่มนอนสมาร์ทโฟนด้วย
กลุ่มผู้สูงอายุส่วนมากก็รวมอยู่ในกลุ่มเปราะบางค่อนข้างค่อนข้างกว้างอยู่แล้วครับ เกือบเกือบน่าจะเกือบหมดแล้วครับ
จะไม่มีการเพิ่มกลุ่มขึ้นมาอีกประเภทหนึ่งไม่มีแล้วใช่ไหมคะ เป็นเหมือนอีกกลุ่มหนึ่ง
จากไหนนะครับขอโทษ
ไม่มีการเพิ่ม
มันมีกระแสข่าวในลักษณะที่ว่าจะแบ่งกลุ่มผู้สูงอายุออกมาเพื่อที่จะจ่ายเพิ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ
เป็นกลุ่มอ่า อ่า
ไม่มีครับยังไม่มีครับไม่มีความคิดนี้ครับ ยังยังไม่มีครับ เพิ่งได้ยินนะ <laughs> ขอโทษ
มันมีรายงานข่าวออกมาว่าแบบจะแบ่งกลุ่มผู้สูงอายุออกมาจากกลุ่มที่ได้รับเงินเอ่อเบี้ย
ครับ กลุ่มกลุ่มสังเกตไหมครับว่าอย่างแม้แต่กลุ่มผู้คนพิการเนี่ย สองจุดหนึ่ง ล้านคนเนี่ยซ้ำกับกลุ่มที่เป็นเปราะบางเนี่ยล้านกว่าคนนะครับ ล้านกว่าคนละกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยไม่ว่าจะเอากลุ่มไหนมาก็ตามมันก็จะมีความมันก็จะมี subset ของมันที่มัน intersect กันอยู่ นะครับก็ก็ก็เห็นได้ชัดแต่ว่ายังไม่มีการเพิ่มกลุ่มเพราะว่าถ้าถามว่าเพิ่มไหมคงเป็นไปได้ยากเพราะ งบประมาณที่เราเตรียมไว้ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยมันมัน fix อะนะครับมันเพิ่มกลุ่มลำบาก